จิตติสมุสมุโข ไป ไปนะแอบอยู่นะ แอบอยู่นะ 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 อนิจจาปสังขาราปัจจุโนปัจจิตวันโรเชตติสังเกสมุสมุโข อนิจจาสังขาราปัจจุโนปัจจิตวันโรเชตติสมุ ไปออกไป ไปที่แสงสว่างนี่มึงชอบโยที่มืดที่อะไรมึงทำเยอะที่แสงสว่าง มามา มา เสียสีลำไปลำลำไปเสียอะไรกัน ท่าแล้วนั่น เอานี่เจ้าไปสังขาราไปสมุนปัจจุบันโรเชตติสมุสมุโขเอาลืมตาแล้วที อืม ลืมตาแล้วที เจออะไร เจออะไร
โอ้ย
เจออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เจอเนาะ ไม่รู้ที่เลย
จำตัวไม่ได้
ตอนนี้เจออะไร ไม่รู้เนาะ
นี่ออกกันเด้อ
เราให้ดอยอะไร
ดอยละ
เออไป
ดอย
ไม่รู้กี่โมงแล้ว
รวมกับที่เจ้ามันสิด้วยยุบเลย
เยอะสภาพนี้เนาะไปขี้โมแล้ว
เป็นเป็น
อืม
เป็น คือก็รอยหมอมาแล้วเป็นแบบนี้ ถ้ามันไม่ฆ่าเราเอาไม่ได้แล้ว
ต้องให้ดอยนี่ก็อะไร
อืม ฆ่าจะได้ไม่ต้องเอาไว้เราวิญญาณนี่นะ
ว่ากับหมอนี่ต้องจบทีเดียวจ้ะ
เรามันไปโยอยู่ในในโรคขี้อยู่ในหีเนาะจะไปทำให้รอยอยู่นั่น
อืม
แต่แต่มันไม่ จะเจ็บไปตรงนั้นหน่อย